เพียงกลับเข้ามา หยุดลงและปรากฏตัวในพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ภายใน ด้วยหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ ดำรงอยู่ในความจริง เข้าใจความจริง และเป็นความจริง คลายจากการยึดเกาะ ด้วยภูมิปัญญา พ้นจากการถือสาหาความ ทิ้งมายา/ตัวตน เหลือเพียงความบริสุทธิ์ของรักและแสงสว่าง มันคืออิสรภาพที่ไม่ผูกมัดความรักแบบมีเงื่อนไขไว้กับใคร เมื่อเรากลายเป็นรักเสียเอง ความรักไม่ใช่สิ่งที่แสดงให้เห็น แต่สัมผัสได้ด้วยใจ เป็นคลื่นความถี่ของพระเจ้า โอ้ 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 เชื่อมโยงกับพระเจ้า โอ้ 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 คือการเชื่อมโยงกับพระเจ้า คือการใช้ชีวิตในโลก ในร่างกาย คือการมอบความรัก ความรักของมนุษย์ เต็มไปด้วยการคาดหวัง เป็นการค้าแลกเปลี่ยน เพราะเราไม่ได้เป็นรักเสียเอง แต่มีความรักอยู่กับคนอื่น โดยคาดหวังจะได้รับความรักมา แต่เมื่อใดที่เราเป็นรักเอง มอบรักได้อย่างไร้เงื่อนไข ปลดปล่อยทั้งตัวเองและผู้อื่นเป็นอิสระ นั่นเป็นการแสดงออกขั้นสูงสุดของจิตวิญญาณ